ติกลับไปประกอบพิธีทางศาสนากู้ภัยก็อำนวยความสะดวกเข็นศพลงมาจากรถเอาเข้าบ้านให้ญาติก็เลยทำใจไม่ได้ช่วงที่จะต้องเอาร่างเข้าใส่โลงศพอะค่ะ
โอ้โฮ แล้วช่วงนี้หลายพื้นที่คือฝนตกน้ำแรงด้วย
ครับ
อืม
ต้องระมัดระวังกันและนอกจากระมัดระวังก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย
ครับ
แต่ว่าถ้ายังหาอยากตัวช่วยดีๆเนี่ยมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมครับ กับรังนก BONBACK ครับ
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้มาเอาใจคนที่ชอบดื่มรังนกค่ะ แต่ว่าอยากที่จะดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยนะ วันนี้เป็นรังนกสูตรแบบไม่มีน้ำตาลคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าจะอร่อยหรือเปล่าแปลกหรือเปล่า ขวัญยืนยันวันนี้ว่าอร่อยแน่นอนไม่เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้มายืนยันด้วยแขกรับเชิญพิเศษด้วยค่ะ ต้อนรับคุณโอ๊ตจาก BONBACK ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เป็นสูตรใหม่ครับที่เห็นข้างหน้านี้เที่ยงเที่ยงแบบนี้ครับ
อย่างไงคะ อืม
เราก็อยากจะทานรังนกเนาะแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่อยากได้ความหวานมากจนเกินไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ไหมอืม
อันนี้สีฟ้าๆแบบนี้สูตรใหม่เลยครับ คือไม่มีน้ำตาล
ค่ะ เหรอ
ต้องย้ำตรงนี้ครับว่าไม่มีน้ำตาลเลย ไม่มีน้ำตาลคือยังไงมันจะจืดไหมหรือว่ามันจะทานยากหรือเปล่าของเราจะใส่ไซลิทอลแทนน้ำตาล
โอ้ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับคนทานน้ำตาลอยู่เนี่ยครับสามารถทานได้คือมีรสชาติหวานแต่ว่าหวานน้อยกว่าตัว
อือฮึ
original นิดนึง
แอบถามอร่อยไหม
ครับ เนี่ยแหละ อันนี้คือสิ่งที่คนสงสัยกันมากครับว่าเป็นไซลิทอลแล้วเอ๊ะรสชาติหวานมันจะปะแล่มปะแล่มหรือยังไงมั้ง
อืม ค่ะ
แทบจะไม่ต่างจากสูตรเดิมเลยแค่หวานน้อยลงนิดเดียวครับ
จริงเหรอ
เพราะว่าเราเลือกใช้ตัวน้ำตาลเนี่ยครับว่าเป็นน้ำตาลเทียมแบบไหนที่อร่อยและเข้ากับรังนกของเรา
ค่ะ
ซึ่งก็ออกมาเป็นไซลิทอลแบบนี้ครับ
อ๋อ
ซึ่ง
อือฮึ
ทานได้ง่ายกว่า หวานน้อยกว่าครับสำหรับผู้ใหญ่ที่ทานรังนกเนาะหรือว่าคนหลีกเลี่ยงน้ำตาลเหมาะเลยตัวนี้ไซลิทอลแบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับต้องบอกว่าสูตรใหม่อะไรแต่ว่าทุกอย่างเราผลิตจากบริษัทไก่ดำมหากิจเหมือนเดิมนะฮะอันนี้จะเป็นรังนกด้วยเราผลิตรังนกขึ้นมานะครับและรังนกที่เราใช้เนี่ยจะมาจากถ้ำธรรมชาติทั้งหมด
ดีเลย ค่ะ นี่ อ๋อ มันมันต่างกันยังไงบ้างคะพี่โอ๊ตคะ
อันนี้สำคัญเลยครับตัวรังนกนะครับจะมีรังนกบ้านรังนกถ้ำ
อืม อืม
นะครับแต่อันนี้จะใช้รังนกจากถ้ำธรรมชาติทั้งหมดจะสูตรไหนก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นไซส์ไหนก็แล้วแต่ของ
อ๋อ
BONBACK เนี่ยครับจะเป็นรังนกถ้ำธรรมชาติทั้งหมดและที่สำคัญนะครับคือตัวรังนกถ้ำเนี่ยเขาจะได้แร่ธาตุที่หาจากที่อื่นไม่ได้เลยจะรังนกบ้านหรือว่ารังนกที่อื่นเนี่ยจะหาแร่ธาตุแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ ว้าว ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วครับรังนกถ้ำเนี่ยราคาแพงกว่ากันเยอะครับโลนึงเนี่ยเป็นแสนครับระดับแสนถึงสองแสนนะ
อืม ใช่ไหม โอ้ ค่ะ
ซึ่งมันจะมีประโยชน์ครับตรงตัวแร่ธาตุสองครับการนกที่เขาอาศัยอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่ในธรรมชาติครับการทานอาหารจากธรรมชาติใช่ไหมครับอยู่ในธรรมชาติอากาศดีแบบนี้ครับก็จะทำให้ผลิตรังนกออกมาได้มีคุณภาพนะครับแล้วสำหรับวันนี้ครับจะเป็นโปรโมชั่นครับพิเศษนะ
อือฮึ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
สูตรไซลิทอล
นี
บางท่านอาจจะคิดว่าโอ้ยเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนอะไรแล้วโปรเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
่ มาข่าวเที่ยงต้องพิเศษนะ
ใช่โปรโมชั่นเหมือนเดิมจะเป็นรังนก
ค่ะ
สองร้อยมิลลิลิตร นะครับสูตรไซลิทอลนะสิบแปดขวดข้างหน้าเต็มๆแบบนี้กล่องสีฟ้าสามกล่องแบบนี้ครับสิบแปดขวดเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
นี่เลย ค่ะ โอ้
ย้ำนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยได้สิบแปดขวดเหมือนเดิมเหมือนโปร original เลยครับจัดส่งฟรีครับเฉพาะในรายการ
ค่ะขวดใหญ่มากคุณโน้ต
อันนี้พิเศษจริงๆใช่ครับเป็นไซส์ สองร้อยมิลลิลิตรจัดส่งฟรี
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับโทรเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับสั่งรังนก BONBACK สูตรไซลิทอลแบบนี้เลย
โปรคุ้มมากๆนะคะสิบแปดขวดตรงนี้เลยขวดใหญ่มาก
ครับ ใช่ ใช่ ครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูและสำหรับบางท่านที่เอ๊ะหน้าตาเป็นยังไงเหมือนกันไหมฉลากสีแดงๆอย่างนี้เหมือนกันนะแต่จะมีตัวสีฟ้าเล็กๆด้านนี้ให้เห็นอยู่
นี่ ค่ะ อืม อ๋อ แบบนี้
นะครับอันนี้เนี่ยคือจะบอกว่าอันนี้เป็นสูตรไซลิทอล
ค่ะ
ซึ่งตัวไซลิทอลนะครับคืออย่างที่บอกว่าจะหวานน้อยกว่ากันเท่านั้นเองบางคนทานเข้าไปเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยแทบจะไม่แตกต่างเลย
อืม อา นี่เลย
ผมแกะให้ดูทุกขวดของ BONBACK ต้องมีซีลแบบนี้เพื่อความสะอาดปลอดภัย
แล้วคุณผู้ชมดูเนื้อนะเนื้อแน่น
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูเปิดให้ดูเลย
ๆเลยนะคะ เออ
จุดเด่นของ BONBACK ต้องมีเสียงป๊อกอย่างนี้ครับแล้วก็ให้ดูเนื้อข้างในครับ
โอ้โฮ เสียง smooth มาก
ของเราจะสูตรไหนก็แล้วแต่ครับจะเป็น
ค่ะ
original หรือไซลิทอลเราเนื้อเข้มข้นเหมือนเดิม
นี่ ได้เนื้อ
ทานเหมือนเดิมครับทานไปต้องเคี้ยวไปด้วยอันนี้คือจุดสำคัญของเราเพราะเนื้อของเราเนี่ยครับเนื้อแน่นแบบนี้เลย
อืม ได้ทุกคำเลย
ใช่ครับแล้วเรามันไม่ใช่จืดไปเลยนะมันหวานน้อยลงครับสำหรับคนที่ไม่ชอบทานน้ำตาลครับคนที่หลีกเลี่ยงน้ำตาลดูแลสุขภาพหรือไม่ชอบรสหวานมากเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลย
นี่ อืม ขวัญแอบชิมเลยได้ไหม
ได้เลยยินดี
ขออนุญาตแบบบล็อกสักหนึ่งบล็อก
ลองเลยครับ ได้เลยครับเป็นตัวแทน
นี่
จากที่บ้านละกันว่า
อา
ว่าว่ารสชาติเป็นยังไงบางท่านเนี่ยคิดว่ามันต้องจืดมันต้องยังไงบ้างเดี๋ยวลองทานดูนะครับแล้วตัว
เดี๋ยวดู อืม อืม
BONBACK ของเราเนี่ยเนื้อทุกอย่างอัตราส่วนเท่าเดิมนะเราเปลี่ยนสูตรแต่ทุกอย่างเรายังเท่าเดิม
อืม คุณผู้ชมไม่แปลกเลย อันนี้คือเหมือนแบบเหมือนน้ำตาลเลย
ใช่ครับ ใช่เพราะเราเพราะเราคิดมาแล้วว่าใส่อะไรแบบไหนเท่าไหร่ถึงจะออกมารสชาติไม่เพี้ยนและตัวนี้เป็นไซลิทอลแบบนี้เนี่ยทำให้ทานง่ายครับทานได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนเดิม
รสชาติดีมากอะ อื้อฮือ อือฮึ
นะครับแค่หวานน้อยลงนะครับ
ค่ะ พี่โอ๊ตย้ำโปรเลย โอ้โฮ อยากได้แล้วตอนนี้
ได้อันนี้พิเศษจริงๆครับเป็นรังนก BONBACK ไซส์ สองร้อยมิลลิลิตร
ค่ะ
นะครับสูตรไซลิทอลนะครับกล่องสีฟ้าๆแบบนี้ซื้อสองกล่องแถมอีกหนึ่งกล่องรวมกันเป็นสิบแปดขวดแบบนี้ครับหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อืม โอ้โฮ
บาทย้ำนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สิบแปดขวดแบบนี้แล้วจัดส่งฟรีเหมือนเดิมเฉพาะในรายการอันนี้พิเศษจริงๆครับเพราะธรรมดาแล้วน้ำหนักเนี่ยต้องมีสิบกว่ากิโลค่าจัดส่งต้องมีสองร้อยสามร้อย
ค่ะ นี่ เหลือหกสิบ สายแล้วค่ะคุณโอ๊ตขา
ใช่ครับเพราะว่าเข้าใจว่าสูตรนี้บางท่านรอเยอะครับเพราะว่ามีโทรเข้ามาที่โรง่งานว่าเอ้ยเป็นเบาหวานผู้ใหญ่ทานหรือว่าไม่อยากได้หวานมากมีไหมเป็นสูตรไหนซึ่งเราก็มีตอบโจทย์เลยครับสูตรนี้เลยโทรเลยครับศูนย์
ใช โอ้เดี๋ยวนี้เนาะ
สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด
ค่ะ
ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ดครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ แอท เอ็มวี
อืม
ม หนึ่ง ครับหรือว่าสแกน
ค่ะ
คิว อาร์โค้ดหน้าจออย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
นี่เลยขึ้นแบบนี้นะคะ จองสิทธิ์กันไว้ก่อนได้นะ
ใช่ครับ ได้เลยครับตอนนี้โทรมาจองไว้ก่อนเพราะว่าสูตรนี้เรามาไม่บ่อยจริงๆครับ
ค่ะ ใช
นะห่รือว่าเราจะไว้คือจริงๆแล้วเราวัยรุ่นเนาะเราก็ยังทานได้แหละน้ำตาลแต่ว่าเราก็ลดดีกว่าหรือเราจะไปซื้อฝากคนที่เรารักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราให้ผู้สูงอายุผู้ใหญ่ทานแบบนี้เราก็อยากลดน้ำตาลให้เขา
นะคะ อืม อุ๊ย อันนี้ดีเลย ค่ะ ใช
อันนี้ก็เลยต่อบโจทย์ได้เลยกล่องสีฟ้าๆแบบนี้นะไซลิทอลแบบนี้เลยครับอืมครับ
นี่เลยนะคะ คุณภาพแบบว่าล้นขวดจริง ๆ คุณผู้ชมขาคุ้มมาก
ใช่
ๆ โปรนี้นะคะสิบแปดขวด
ใช่ครับสิบแปดขวดเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อ้อ
แล้วยังส่งฟรีด้วยและจริงๆแล้วรังนกเนี่ยครับเราจะทานเย็นครับวัยรุ่นสมัยนี้ทำงานเนาะ
โอ้โฮ เนาะ
เร่งรีบรถติดแบบนี้คว้าหนึ่งขวดขึ้นรถทานตอนเช้าหรือเอาไปผสมกับอะไรทาน
ค่ะ สดชื่น
ใช่ได้เหมือนกันเพราะตรงนี้เราหวานน้อยแล้วโดยเราอาจจะมีเครื่องดื่มหรือว่า
อืม
ขนมหวานที่มันหวานอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปหวานนิดเดียวไม่ทำให้หวานเพิ่มทานง่ายขึ้นใช่ครับแล้วก็ทำให้หลากหลายมากขึ้นนะครับตอนนี้เหลืออีกสามสิบห้าสายสุดท้ายนะยังไงรีบโทรเข้ามาก่อนครับ
เนาะ เออ ค่ะ โอ้โฮ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาทเป็นรังนก BONBACK สองร้อยมิลลิลิตร สูตรไซลิทอลนะครับโทรเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ดศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอแบบนี้ได้เลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้สายเรายังรันอยู่นะคะ
ใช่ครับตอนนี้รีบโทรมาก่อนนะยังทันนะเพราะว่าถ้าโทรนอกเวลาหรือว่านอกรายการอย่างเงี้ยต้องมีค่าส่งสองร้อยซึ่งเราเข้าใจครับว่าสองร้อยนี่มันก็ก็เป็นเงินเนาะแล้วเราก็ไม่อยากเสียใช่ครับเราซื้อของเราไม่อยากเสียค่าจัดส่งอยู่แล้วอันนี้เราเข้าใจเราเลยจัดส่งฟรีเฉพาะในรายการนี้รีบโทรก่อนครับ
นี่ อืม อ๋อ โอ้ไม่ใช่เล่น ๆ ค่ะ ใช่
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เน็ตๆอย่างนี้เลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับ
ค่ะ
ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับแล้วย้ำอีกทีนึงว่าสั่งวันนี้ส่งวันนี้เลย
โอ้โฮ
คือเราเข้าใจว่าอยากเอาให้เร็วที่สุดแหละคนสั่งของก็อยากได้ของให้เร็วที่สุดเราสั่งวันนี้ส่งออกวันนี้เลยครับ
ให้ทันใจ ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำ สำหรับรังนกสูตรไซลิทอลนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณโอ๊ตด้วยค่ะ
ครับผมพิเศษ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ โปรโมชั่นดีมาก แล้วก็เอาใจสายรักสุขภาพไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับ
ส่วน หกโมงเย็นวันนี้ฝากติดตามเอาไว้อีกหนึ่งรายการนะคะ กินไปทั่วมั่วบ้านงานจะพาไปดูประเพณีการทำขนมอาชูรอที่จังหวัดระนอง จะเป็นยังไงติดตามกันได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ผมอยู่ที่ตำบลกระพวนอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนะครับ มาร่วมงานของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ เป็นงานประเพณีกวนขนมอาชู